ส่วนคุณตูนรู้จักกับอธิบดีหรือว่าภรรยามาก่อนหน้านี้ไหม
ไม่รู้จักค่ะ
เขาไปกับผม เขาเป็นเลขาผมเขาเป็นเลขาผมก็ตามผมเขาไปกับผม
หนูเข้าไปวันนั้นใช่ค่ะ หนูพูดคุย
แต่ว่าในข้อความแชทนะคะมันเหมือนว่าคุณตูนอ่ะเป็นคนแบบจี้ว่าแบบต้องเอาเท่านี้เงินเท่านี้นะโอนมาซะเมื่อกี้โอนแค่50,000ยังไม่ครบนะ
ค่ะ ค่ะก็คือการตกลงของเขาอะค่ะถ้าเกิดเขาอ่าน แชททั้งหมดที่เขาคุยกับหนูอะมันจะได้ข้อสรุปมากกว่านี้ค่ะแต่เขาแคปมาแค่บางส่วนที่ทำให้ทุกคนเข้าใจว่าหนูเป็นคนรีด เขาเป็นคนตกลงกับหนูว่าเขาจะผ่อนจ่ายให้แล้วก็จ่ายไม่ครบตามจำนวนที่เขาบอกหนูก็ต้องตามให้ในฐานะที่หนูเป็นคนประสานถูกไหมคะ
คุณตูนมีหลักฐานไหมคะ
มีค่ะแต่ตอนนี้โทรศัพท์อยู่ที่ตำรวจหมดเลยค่ะก็เลยไม่สามารถออกมาตอบโต้อะไรได้ค่ะ
แต่ว่าในแชทอะค่ะถ้าดูข้อความเนี่ยคุณตูนจะใช้คำว่าเราตลอดเลยค่ะโอ้เราต้องได้เท่านั้นเท่านี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันกลายเป็นว่า
คำว่าเราตรงไหนตอนไหนคะดูขอดูพอดีโทรศัพท์หนูโดนยึดแล้วหนูก็ไม่รู้เลยว่ามีอะไรออกไปบ้างค่ะตอนนี้
อย่างประโยคที่ใช้คำว่าเพราะตอนแรกเราตกลงกันว่า
ค่ะ
1.5 ล้าน
ก็คือวันนั้นที่เขาตกลง
ค่ะ
เราก็ไปบอกเขาพอดีหนูเป็นคนชอบใช้คำว่าเราแต่ว่าหนูไม่ได้หมายความว่าหนูกับเขาหมายความว่าอย่างนั้นนะคะเขาบอกว่าเขาจะจ่ายที่1,500,000แล้วเขาขอผ่อนจ่ายถูกไหมคะ หนูก็ตกลงตามนั้น แล้วเขาก็จ่ายไม่ครบ
พวกเด็กๆเล็กๆมันกลัวจะไม่ถึงกัน
พวกเด็กๆเล็กๆกลัวจะไม่ถึงก็คือเขาเคยรับปากแล้วเขาไม่โอนให้สักทีเขาก็เลยกังวลว่าจะไม่ได้กันนะคะ
ไม่ถึงใครกังวล
หนูไม่ หนูไม่รู้ว่าสามารถตอบได้หรือเปล่าอะค่ะ
คืออย่างนี้ พวกนี้มันอยู่ในสำนวนหมดแล้ว
ค่ะ
เพราะฉะนั้น คำว่าเราหรือว่าคำว่าทีม เด็กๆหรืออะไรก็ได้ฝ่ายเอกสารอะไรต่างๆตามแชทนะ
อ่าใช่
ตามแชทเนี่ย
มันเป็นเรื่องที่เขาตามเรามาแล้วเราก็ตอบไป
เขาตาม ที่พวกนี้เนี่ยเดี๋ยวมันอยู่ในสำนวนคดีมาแล้ว มันไม่สามารถที่จะให้คำตอบได้ณสถานที่นี้ต้องขออนุญาต
แต่ขอถามนิดนึงคุณตูนเป็นตัวกลางระหว่างภรรยาธิบดีกับใครอะ
อันนั้นก็ไม่รู้ว่าจะตอบได้หรือเปล่าต้องรอให้
เป็นกลุ่มคุณสีไหม
ไม่ทราบว่าจะตอบได้หรือเปล่าค่ะพอดี
เดี๋ยวมันจะเป็นผลทางคดี
ค่ะ
แล้วการเป็นตัวกลางของคุณตูนเองคุณตูนได้อะไรจากตรงนี้ไหมคะถึงเราถึงแบบ เรียกแบบติดตามให้เขาตลอดเลยตามเงินให้เขาตลอดเลยอะ
คืออย่างนี้ผมตอบให้ ผมเนี่ยบอกว่า
พี่เจ๋งให้พี่เขาตอบ
ให้คุณตูน
เนี่ย
ตอบได้ไหมว่าคุณตูนได้อะไรจากการที่ไปช่วยเขาในการที่จะไปตามเงินตามอะไรมาให้เขาอะค่ะ
ถ้าเกิดตามคือตูนไม่ได้ตามแบบว่าตามเพื่อตัวเองนะคะแต่เป็นการตามที่เขาตกลงว่าเขาจะจ่ายเท่านี้แล้วเขาไม่จ่ายก็เลยต้องตามค่ะเขาบอกว่าจะโอนมา100,000แต่เขาโอนมา50,000ทีนี้ตูนก็เลยต้องบอกว่าถ้าพี่โอนมาแบบนี้แล้วคนอื่นเขาจะคิดว่าหนูงุบงิบหรือเปล่าถ้าเกิดไปอ่านตามแชทนะคะแล้วหนูก็บอกว่า ถ้าพี่โอนมาไม่ตรงแบบเนี้ยหนูก็ซวยสิคะคนที่เป็นคนประสานหนูก็ซวยสิ นี่คือเรื่องที่หนูต้องตามให้เขาเท่านั้นเองค่ะ
แต่คุณตูนก็ไม่ได้อะไรจากการช่วย
ยังไม่ได้อะไรสักอย่างเลยค่ะ
สตังค์เบ็ดเสร็จแล้วที่โอนมา หากลุ่มสามท่านเนี่ยทั้งหมดกี่บาทจากล้านห้า
เดี๋ยวขออนุญาตนะคุณถามว่ากลุ่มสามท่านไม่ได้นะ ถ้ากลุ่มสามท่านหมายความผมมีเอี่ยวด้วยที่
ใช่ค่ะ
งั้นเอา
เขาโอนมา
คุณถามไม่ตรงว่า
งั้นเอาสตังค์ ที่ทางอธิบดีโอนมาเนี่ยมีทั้งหมดกี่บาทที่ไปถึงที่ถูกดำเนินคดี
60,000 ค่ะ 60,000 60,000 ค่ะ60,000
60,000
ที่คุณตูนรับรู้ว่ามีการโอน 60,000
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อันนี้สวยรับรู้ว่ามี60,000รับรู้
รับรู้เพราะเขาส่งสลิปมาทางหนูค่ะ
10,000รู้ไหม
รู้ค่ะ
100,000รู้ไหม
100,000ไม่รู้ค่ะ รู้แต่ว่าเขานัดไปจ่ายกันที่บ้านเองค่ะ
10,000โอนไปที่บัญชีใครครับ
เป็นบัญชีของทีมเขาค่ะ
ไม่ใช่ของคุณตูนใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ค่ะ
ทีมเขาคือ
เขาไม่สามารถพูดได้ตรงนี้ค่ะเดี๋ยวจะพาดพิงถึงคนอื่นตูนขอตอบในส่วนของ
ครับ
ที่อ้างว่าเป็นบัญชีม้าใช่ไหม
ตูน ค่ะ
มาแล้วมัมยุคนน้ำหนัก350กรัมบวกบวกชุดละ169 บาทหากสนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจเข้ามาหรือกดสั่งซื้อในลิงก์ไลน์หรือจะกดข้อความใน inbox ก็ได้นะครับไม่ว่าจะดูผ่านทาง Facebook หรือว่า YouTube ลิงก์ไลน์จะอยู่ด้านล่างนะครับนี่คือสุดยอดมัมของยุคนนะครับมีจำนวน2ชิ้นด้วยกันเราทำเราหมักเป็นหม่ำเนื้อนะครับเป็นหม่ำเนื้อเราทำเราหมักเราตากประมาณ 7-8 ชั่วโมงกำลังดีคุณผู้ชมไปถึงบ้านนะครับจะเอาไปทอดไปย่างไปจี่ไปเวฟได้หมดนะครับหรือถ้าคุณผู้ชมอยากได้ความเข้มข้นมากกว่านั้นเพราะผมย้ำว่าเราทำด้วยความพอดีนะครับคุณผู้ชมก็เอาไปตากไว้สักวันหนึ่งก็ได้2วันก็ได้เพื่อเพิ่มรสชาติที่เปรี้ยวนะที่ถึงใจมากยิ่งขึ้นนะครับชุดละแค่เพียง169 บาทเท่านั้นสนใจพี่ก็ว่าสนใจสนใจเข้ามาชื่อยุคนของชุมชนสนับสนุนพ่อแม่พี่น้องประชาชนไม่ผิดหวังอยู่แล้วนะครับที่คุณผู้ชมติดตามอาหารการกินของผมมาโดยตลอดช่วยส่งเสริมชุมชนชาวบ้านสนับสนุนทีมข่าวสนับสนุนยุคนนะครับชุดละแค่เพียง169 บาทนะครับได้2ชิ้นเนี่ยเนื้อเน้นๆเลยไหมอันนี้เนื้อวัวนะฮะหม่ำเนื้อวัวเนื้อดูเลย น่าทานเป็นอย่างมากนะครับ เป็นอาหารพื้นถิ่นของทางพี่น้องชาวภาคอีสานวันนี้ยุคนบุกทางภาคอีสานแล้วนะฮะชุดละแค่เพียง169 บาทเท่านั้นสนใจเพียงว่าสนใจสนใจเข้ามากล้าการันตีว่าดีคุณภาพดีสดสะอาดอย่างแน่นอนและก็ทำกลางๆนะครับคุณผู้ชมสามารถเอาไปรับประทานได้เลยนะครับปรุงสุกหรือคุณผู้ชมจะเอาไปตากเพิ่มเติมตามสไตล์ของหม่ำในพื้นที่ภาคอีสานของดีคุณผู้ชมดูดีๆนะฮะน่าทานมากดูเนื้อมันสินะ นะครับดูไส้ดูเนื้อนะครับเนื้อเน้นๆชุดละแค่เพียง169 บาทนะครับจะบอกว่าหม่ำเนี่ยนะเป็นน้องของแหนมก็ได้นะแหนมนี่ประสบความสำเร็จมากขายมา 3-4 ปีแล้วนะครับสินค้าอันดับหนึ่งของไปรษณีย์อำเภอปัวจังหวัดน่านแหนมยุคนขึ้นชื่อมากๆนะครับ150 บาทเท่านั้น1ชุดจะมี10 ชิ้น พร้อมพริกขี้หนูเห็นไหมฮะพริกขี้หนูหนังหมูเนื้อหมูนะครับ1ชุดมี10ชิ้น150 บาทนะ ราคา150 บาทสนใจพี่ก็สนใจสนใจสนใจเข้ามานะครับหรือจะกดสั่งซื้อในลิงก์ไลน์ได้เลยนะครับผมกล้าการันตี4ปีไม่มีผิดหวังแน่นอนนะครับพริกขี้หนูสวนอย่างดีนะครับใช้หมูใช้หนังหมูอย่างดีเป็นสูตรของคนเมืองปัวจังหวัดน่านหรือที่เรียกว่าจีนส้มไม่ใส่สารอะไรใดๆทั้งสิ้นได้กินแล้วจะติดใจนะครับใครที่กินอยู่แล้วเนี่ยนะครับชื่นชอบแล้วก็สั่งซื้อเป็นประจำเนี่ยนะครับก็ช่วยรีวิวหน่อยละกันนะครับในคอมเมนต์นะครับเพราะว่า กล้าการันตีอีกไม่นานเกินรอหลังจากนี้จะเป็นสินค้าระดับประเทศนะครับเพราะเรากำลัง พัฒนากลุ่มชาวบ้านนะกลุ่มแม่ครัวพัฒนาโรงเรือนให้มันมีขนาดใหญ่ได้มาตรฐานที่จะสามารถเอาไปขายทุกร้านในประเทศไทยแล้วส่งออกนะฮะส่งออกรอติดตามความสำเร็จความยิ่งใหญ่ของซอฟต์พาวเวอร์ที่อำเภอปัวจังหวัดน่านนะครับเราใช้เวลากว่า 3-4 ปีนะครับที่ศึกษาพัฒนาแล้วก็ทดลองการขายจนเป็นที่ยอมรับของพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศแหนมยุคนกล้าท้าให้ลองนะครับชุดละแค่เพียง150 บาทเท่านั้นนะครับแล้วน้องใหม่อีกหนึ่งตัวนะครับคุณผู้ชมครับอันนี้เป็นจีนนึ่งยุคนนะครับน้ำหนัก300 กรัมราคา259 บาทมาพร้อมกับนี่ฮะน้ำพริกข่าสูตรเมืองปัวเหมือนกันจังหวัดน่านนี่ผมกล้าการันตีเลยนะฮะเป็นจีนนึ่งเป็นเนื้อวัวนะครับเป็นเนื้อวัวกับน้ำพริกข่าที่อร่อยที่สุดนะที่ผมเคยกินมา เลยก็ว่าได้ผมกล้าพูดนะไม่งั้นผมไม่เอามาขายนะฮะคุณผู้ชมครับ จีนเนี่ยเป็นเนื้อวัวเห็นไหมฮะมันจะเป็นการนึ่งนะครับนึ่งไม่มีน้ำมันนะฮะแล้วก็จะใช้เลือกเนื้อวัวกับเอ็นเห็นไหมฮะ มันจะน่าทานมันเหมือนเป็นเอ็นแก้วอ่ะเอ็นแก้วผสมกับเนื้อนะเวลาเอาไปนึ่งเวลาเอามาทานแค่ไปอุ่นคุณผู้ชมเอาไปอุ่นจะไปเวฟก็ได้คุณผู้ชมจะเอาไปนึ่งซ้ำก็ได้นะครับได้หมดเลยนะ เนื้อนี่อย่างดีนะ อย่างดีใช้คำว่านี้น้ำพริกข่าก็สูตรต้นตำรับเลยคุณผู้ชมครับหาทานยากนะครับนี่ทำมาจากข่านะครับถือว่าเป็นเมนูที่ค่อนข้างดีต่อสุขภาพมากๆแล้วก็รสชาติดีด้วย จีนนึ่งหรือว่าเนื้อนึ่งน้ำพริกข่าน้ำหนัก300 กรัมราคา259 บาท259 บาทนะฮะสนใจก็พิมพ์คำว่าสนใจสนใจเข้ามาสินค้าทุกอย่างผ่านการทดสอบผ่านการเคี่ยวกรำจากผมยุคนและที่สำคัญสนับสนุนชาวบ้าน อย่างแน่นอนนะครับชาวบ้านมีรายได้ชาวบ้าน มี กำลังใจมีงานกระจายไปสู่ท้องถิ่นทีมข่าวยุคนปากเสียงของพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับก็มีรายได้เข้ามา support เพื่อหล่อเลี้ยงองค์กรมีเงินว่าจ้างพนักงานใช้จ่ายทรัพยากรค่าน้ำค่าไฟค่ารถยนต์ค่ากล้องค่าตัดต่ออะไรต่างๆนานานะครับและที่สำคัญนะครับมันเป็นการส่งเสริม สินค้าของภูมิปัญญาไทยที่อร่อยที่สุดอย่าลืมนะฮะสนใจพิมพ์ว่าสนใจสนใจเข้ามาหรือกดสั่งซื้อในลิงก์ไลน์ไม่ว่าจะดูผ่านทาง Facebook หรือว่า YouTube หรือเข้าไปในกล่อง Inbox ของข้อความก็ได้ครับ